สวัสดีครับผม เจมส์หากินทั่วทีบนะครับ หาดักหนูนะครับผมซ้ำหมายเก่านะครับ มื้อนี้เอาบ่วงมาสามสิบแปดหลังนะครับผม มื้อนี้ เอามาดักบ่วงนะครับผมมื้อวานมื้อเช้านี่ก็กลับนะครับ โอ้ยหนูนี่หูแห้งนะครับผมคิดไปแล้วเขาก็ดักกลับไปนะครับ แทบจะบ่เข้ากลับเลยนะครับผมพวกหนูใหญ่นะครับผม ส่วนบ่วงก็สิจักสิเป็นจั่งใดนะครับมื้อนี้นะครับผมก็สิซ้ำหมายเก่าเลยนะครับ เพราะว่าทางอื่นก็บ่ค่อยมีนะครับผม เลยว่ามาหาหนูใหญ่เบิ่งนะครับว่ามันสิได้บ่นะครับผม ไปไปหาไซก่อนครับผม อ่ะครับผมส่วนหมายเฮากับไม้เก่าไม้เดิมนี่นะครับผม ดูครับฮอยเรียนนะครับ นี่นะครับผม ออกมานี่นะครับ อืมฮอยเข่ากองไป <laughs> ไอ้ตรงนี้สวยนะครับผม ฮอยเรียน ลงไปนี่นะครับ โอ้ยขุดใหม่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวใส่ก่อนนะครับผม ดูครับฮอยเรียน ขุดเมื่อคืนครับผม งามๆเลย นี่ครับแลนของนี้นะครับผม ดักไว้ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นมาพี่ครับผม ดักไปนี่หลังหนึ่งครับ ข้างเทิงก็มีนะครับผม นี่ครับ ดักไว้ตรงนี้นะครับผม หลังหนึ่งดักที่นะครับ ทางออกมานะครับผมนี่ครับ ไปดักไปพังผลเรียกสองหลังนะครับผม เดี๋ยวสิย้ายไปหมายต่อไปครับ โอ้ผู้ชมมองอย่างงามแห้งนะครับผม เบิ่ง ว่ามันกัดนะครับ เลยดักไว้นี่นะครับผม นี่ทางมาครับผม เลยดักไม่หันนะครับ ดู กัดหญ้าเมื่อคืนนะครับผม มันกัดหญ้าเมื่อคืนเลยนะครับ อ่ะนะครับ สำหรับผู้นี้ดักไปสามหลังนะครับผม หลังแรกครับ นี่ครับ วิ่งออกจากนี้นะครับผมดูครับซองนี้ครับ แต่ว่าดักกลับไปบ่เขานะครับผม นี่มาดักไปนี้นะครับ งามๆนะครับผม อันหนึ่งดักไปฟังผุนนะครับ ไปหมายต่อไปเลยครับผมคุณผู้ชมครับ ดูคุยนะครับผม หนูคว้านะครับ นี่ ขวยเต็มนะครับผม เดี๋ยวมาจากไปนี้นะครับ ดักไปเรื่อยๆนะครับผม หมายงามอยู่ อืมเจ้านี่เหรียญตัวค่อยชัดเว้ย น้อยเหรียญก็เก้าครับผมทางนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมขามไปเบิ่งกันแท้พุ่นมาก่อนครับผม โอ้ทางแลนมันงามๆเลยครับผม คอยเดี๋ยวลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆครับผมดักไปนี้เลยนะครับผม หมายงามๆเลย นี่ก็เน้นซ้ำไม้เก่านะครับ โอ้ สวย งามแห้งไม้ ดูอะ นี่ครับผม เนี่ยมันนี่ครับเนี่ยทาง แปลนนะครับผม ทางเครื่องก็เรียนนะครับ ไม้ทางเครื่องครับผม ดักไปหมู่บ้านนี้บ่เข้ากลับนะครับนะครับ เป็นทั้งเครื่องก็เรียนนะครับผม ครับผมงามเลย อ่ะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ สีคำก่อนนะครับเหลือหลายเลยครับผมเป็นยี่สิบแล้วครับผม อ่ะครับผมอันนี้ก็ ดักเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายเก่าหมายเดิมนะครับผมไม่ใช่หนูครัวนะครับ ถ้าหนูแง่จากสิเป็นยังไงนะครับผม อันนี้หกโมงกว่าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับไปกินข้าวกันนะครับผม พี่บิดก็สิออกมาเลยนะครับผมมาหาสั้นตอกน้ำนะครับผม ไปเจอกันตอนหนึ่งทุ่มนะครับ อ่ะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้มานะครับผม หนาวนะครับมันเดือนหงายพร้อมนะครับผมก็เลยบ่มานะครับ ควันออกปากเงื้อหนาวหนาวเนี่ยนะครับผม ไปไปลุ้นบ่วงกันครับผมเช้านี้ จะได้หมันได้พ่อยกตัวได้ตักตัวเนาะครับผม ไปได้ไปลุ้นกันครับผม ไปลุ้นกันครับผม อืมอย่างแรกบ่ต่ำนะครับ คือมิดเลย เออเบิ่งว่าเคลียร์กินนะครับผม ดักเมื่อคืนบ่เข้านะครับ เออบ่ต่ำ ตรงนี้ก็บ่ต่ำนะครับผม โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง โอ้พี่น้องหนู หนูนั่นเนี่ยเขาหูครับผม มึงผมจะเอาไว้เบิ่งครับ เบิ่งครับให้มันต่ำครับผม มันเสียไหลเขานะครับมึง ให้มันกัดบ่วงนะครับผม หนูหูนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ขุดมือเช้ามือขุดมือขึ้นนะครับผมขุดออกมาใหม่เลยครับนี่ครับ เปียกๆเลยครับผม <laughs> ดูอะเปียกๆเลยนะครับ หนูเรียน อ่ะเก็บก้อนนะครับผม สานีบ่ถือจักแต้มเลยนะครับผมดักทั้งคุณกับบ่ถือเลยนะครับ อ่ะ หมายต่อไปครับผม โอ้มึงนี่ต่ำนะครับ เบิ่งว่าต่ำบ่วง งอเลยนะครับผม เอ้ย นงนี่แบบว่าต่ำนะครับผม แลนอยู่นะครับเมื่อคืนนะครับใหม่ๆนะครับสดๆร้อนๆเลยครับผม แล้วมันนั่งนะครับ เนี่ยขุดเมื่อคืนนี้นะครับผม โอ้หนูหูนะครับ นะหลังมาหาชั้นตอกเอานะครับผม อ่ะครับผม อันนี้ดักไว้ลังนึงนะครับ ดักไว้หนาหูนะครับผม ออกปะ โอ้บ่ออกนะครับผม แต่หนูห้อยเหรียญอยู่ดิ อ่ะ นิ่งนะครับผม เก็บก้อนครับ อ่ะครับผม แล้วนี่สามหลังนะครับโอ้ย ยังไฟมาคือบัดดินกว่าขักกว่าขักนี่เนาะ โอ้บ่ต่ำนะครับ นี่ก็บ่ต่ำนะครับผม ลองกดอีกหลังหนึ่ง บ่ต่ำนะครับผม เฮ้ย โอ้ยสองไม้แล้ว เจอตัวหนูหูเลย <laughs> ไปไม้ต่อไปครับผม ถึงไม้ต่อไปแล้วครับ เรียนวะหนู มันพอตีว่าขยับเนี่ย โอ้ต่ำอยู่นะครับหลังนี้ หลุดนะครับผมบ่ โอ้หลังนี้ก็หลุด โอ้ยบ่ถึงนะครับ โอ้เดี๋ยวมาซ้ำนะครับผม ใส่ไปสองหลุดทั้งสองหลังนะครับ ไป หลุดในสานะครับผม ไปสานี่ผมดักไปหลายแห้งนะครับผม ความหวังเลยครับสานี่ มีโตป่ะ หลังเนี่ย นี่นะครับ บ่ต่ำนะครับผม อืมพี่น้อง หลุดนะครับ นี่หลังนี้ก็หลุดนะครับผม แล้วนี่ก็ตำเบี้ยงเข้ามานะครับ นี่อาการสุหลังเลยครับผม หลังนี้ดูคือเก่านะครับ โอ้ยเสียงนกหางเลย โอ้พี่น้องเบิ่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 งให้หนูมานั่งกิน เห็นว่าเนี่ยครับผม บ่ต่ำนะครับ ทั้งนี้ดิ บ่ต่ำครับ ได้พอโตบ่เนาะเฮานี่เนาะ พยายามผังเทิงก่อนนะครับ บ่ต่ำนะครับผม เสียงดินครับผม ตรงนี้ บ่ต่ำ ตรงนี้ก็บ่ต่ำนะครับ เออ โอ้เรียบร้อยครับผม อ่ะมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ออกมาพี่เลยนะครับผม แต้มแรกของเช้านี้นะครับผม ผมคุณกระถึงนะครับผม สองแต้มนะครับผมสองแต้มเลย นะครับผมบางใครกระถึงนะครับนะครับ นะครับ โอ้สองแต้มครับผมเดี๋ยวขออยากจัดการก่อนนะครับ อ่ะนะครับผม หมายนี่สองแต้มนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับผมได้ไหมนะครับสองแต้มครับสานีนะครับผม ถือหลังติดๆกันเลยนะครับ จูบังขางพ้นนะครับผมตัวหนึ่งนะครับ ทางลงสานะครับผม อ่ะ สองแต้มนะครับผมเสานี้นะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ อ่ะลุ้นโน้นนี่ครับผม หนูใหญ่ครับโน้นนี่ ถือว่า โอ้ยหลังเล็ก นิ่งนะครับผม โอ้หลังนี้ก็นิ่งนะครับ โอ้บ่มีนะครับผม ไปไปหมายหนูครัวครับไปนี่ ไปนี่เป็นหมายหนูครัวนะครับผม โอ้หลังแหลกนิ่งนะครับ หลังที่สองก็นิ่งนะครับผมไม่แม่นเบิดเลยติ <laughs> ผมที่ผมดักกลับไปนะครับผม ก็ได้ไปสองแต้มนะครับ อืมก็ จังห้อยต่ำ เหมือนบ่ โอ้ยบ่เรียนนะครับ อาชีพเบิดเร็วนะครับผม <laughs> มาหลังสุดท้ายของหมายนี้ญี่ปุ่นครับ บ่ติงบ่ขวกบ่ขักนี่โอ้นิ่งนะครับแสดงเบิดแล้วนะครับผมมานี่หนู <laughs> เงียบเลยนะครับผมเบิดแล้วนะครับ ไปครับผม หมายหนึ่งญี่ปุ่นนะครับ ไปนะครับผม วันนี้ก็เหลือสองหมายสุดท้ายนะครับ เราเพิ่งได้มาสองแต้มนะครับผม นี่ไม่ได้หมายหนูคว้าเลยนะครับแต่ที่ถือว่ามันตัวหน่อยนะครับผม ไปไปหลุดน้ำกันนะครับ อีกว่าหลายหลังครับผมมาถึงน่าจะหาหกหลังนะครับผม โอ้ เฮ้ย แม่มันกินไปเลยตี นกนะครับผม แม่ เอาเดี๋ยวเบิ่งครับผมเพราะว่ามันนกกินไปแล้วนะครับ เห็นบินขึ้นนะครับผม ว่าเหลือหรอผมว่านั่นอีหลีอ่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย กินอีหลีนะครับผม นั่นนะครับ นกกินไปนะครับผม นี่ก็ได้อยู่นะครับผมเพราะมันกำลังกัดมันตั้งหัวนะครับ ไปเราเก็บก่อนนะครับผม ไปเรื่องหลังต่อไปผมบ่ได้นะครับเมื่อกี้นะครับผม มันกัดเบิดแล้วนะครับ มาลุ้นหลังต่อไปครับผม นี่บ่ต่ำ เอ้าถึกนะครับผมนะครับ แต่บ่ดิ้นนะครับผม โอ้หลังนี้รูดนะครับตามอยู่นะครับรูดนะครับผม หลังนี้ถึกนะครับผม เรียบร้อยนะครับหนึ่งแต้มนะครับผมเห็นไหมเห็นตัวหัว เก็บก่อนนะครับผม อ๋อผมเมื่อกี้ถือกับป้อยนะครับมันตัวหน่อยนะครับผม นี่ตำนะครับอู้หลุดไปเลยนะครับผม ตามหลุดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะสิเบิดแล้วนะครับผม ไป อีกสองหลังสุดท้ายนะครับยนโน้นพุ่นนะครับผม อ่ะนะครับผม สองหลังสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ก็ถึงไปสองนะครับผมปล่อยไปตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งถึงนกกินนะครับ มาหลุนอยู่โน้นนี่นะครับผม สิเดโตบ่ดักไว้สองหลังนะครับผม เดี๋ยวไปก็ยังเกเรอยู่คือเก่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม ดักไว้สองหลังนะครับ อืมเหมือน ห้อยกินแล้วก็เอามันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม ห้อยเม็ดเขาอยู่ข้างในเม็ดเขา เบี้ยงออกซื้อนะครับ หลังหนึ่งฟังพี่ครับผม มันมีตัวกับสีดินควักคักควักคักเลยเนาะ โอ้บ่ต่ำเลยนะครับผม อ่ะนะครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับผมสองแต้มนะครับ อยู่สา สาแรกนะครับผมที่ว่า ผมใส่นะครับใส่ไว้หลายๆหลังนะครับผมหนูหูนะครับ ตอนนี้แม่ยามมันก็ยังแหลนอยู่นะครับผม เป็นหอดโตเรียนนะครับ หูบ่วงนะครับผม ต้องเอาน้ำไหมนะครับผมต้องใส่ ต้องมาสั้นตอกเอานะครับเมื่อช่วงเดี๋ยวสั้นตอกแล้วก็แอลเอานะครับ แล้วก็อยู่สาที่ว่าถึกสองโตนี่ก็ อาจจะมีตัวใหญ่อยู่นะครับผมเพราะว่าถาม ผู้เพิ่น อยู่นี่เพิ่นว่าให้กันฟังว่าเพิ่นได้ไปตัวหนึ่งครับผมตัวใหญ่นะครับตัวปักใหญ่นะครับผม เดี๋ยวมาหาสั้นตอกเอานะครับช่วงนี้มันเดือนหงายนะครับผมก็เลยผมก็เลยไม่อยากออกมานะครับ เดี๋ยวมันหงายครับโพดนะครับผม บางทีก็หนูอาจจะ ออก ดึกแน่นะครับ เอาครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม